มาถึงเรื่องที่2นะคะเรื่องที่2วันนี้ข่าวใหญ่ของเราก็คือ เรื่องของฮามาสในฉนวนกาซาแล้วก็เรื่องของเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน เอาฮามาสก่อนแล้วกันนะคะตอนนี้ฮามาสเนี่ย ทำอะไรอยู่แล้วก็โอกาสในการที่จะยุติสงครามเจรจากับอิสราเอลยังมีอยู่หรือเปล่าปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้นำกลุ่มฮามาสออกมานะคะเป็นผู้แทนระดับสูงประจำปีกการเมืองของฮามาสซึ่งมี ที่พักหรือว่าฐานอยู่ที่เลบานอนก็คือโอซามาฮันดาม ออกมาบอกว่า โอกาสที่จะทำข้อตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลเพื่อนำไปสู่การสิ้นสุดสงครามในฉนวนกาซาเนี่ยดูเหมือนมันจะเลือนรางเต็มที่แล้วนะคะเพราะว่า ข้อตกลงหยุดยิงพูดถึงข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยพี่นาจะขออธิบายหน่อยนะคะว่ามันจะมี2ส่วนสำคัญข้อตกลงหยุดยิงอันแรกเนี่ยจะเป็นข้อตกลงหยุดยิงที่ทำงานแล้วก็นำเสนอโดยประเทศตัวกลางอย่างอียิปต์ อย่าง สหรัฐนะคะรวมถึงกาตาร์ด้วยนะคะซึ่งก็คุยกันหลายรอบแล้วแต่ว่าไปไม่ถึงไหนจนกระทั่งเมื่อ วันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา ทางสหรัฐขออภัยก่อนหน้านั้นเนี่ยสหรัฐโดยประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยได้ทำข้อเสนอจากสหรัฐโดยเฉพาะเพื่อให้อิสราเอลกับฮามาสได้พิจารณานะคะโดยข้อเสนอจากสหรัฐเนี่ยจริงๆไม่ค่อยต่างจากข้อเสนอที่ตัวกลางเขาเคยเสนอกันไปหรอกก็จะมี3อันสำคัญอันแรกก็คือ หยุดยิงชั่วคราวประมาณ6สัปดาห์เพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันที่เป็นผู้หญิงแล้วก็เข้าสู่ระยะที่2ก็คือการแลกเปลี่ยนตัวประกันที่เป็นผู้ชายแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะที่3ก็คือการฟื้นฟูฉนวนกาซาซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้าทำได้มันก็จะนำไปสู่การสิ้นสุดสงครามในกาซา ซึ่งพอประธานาธิบดีโจไบเดน ส่งเอกสารนี้ออกมาเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่ในมือของอิสราเอลเพื่อพิจารณาว่าจะเอาหรือไม่เอาหลังจากนั้นก็ส่งไปที่ฮามาส เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะแต่ว่า หลังจากนั้น 24 จนมาถึงวันนี้กลุ่มฮามาสก็ไปศึกษาเอกสารข้อเสนอที่แก้โดยอิสราเอลแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาผู้แทนของฮามาสก็ออกมาแถลงข่าว แล้วก็บอกว่า ไม่มีข่าวดีนะคะอ่านเอกสารแล้วฮามาสไม่สามารถยอมรับได้เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่อิสราเอลไม่ยอมระบุมาในเอกสารเพื่อที่จะนำไปสู่ข้อตกลงเนี่ยก็คือการไม่ยอมระบุ ว่าตัวเองจะถอนกำลังทางการทหารออกจากฉนวนกาซาหรือไม่เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้นำของกลุ่มฮามาสก่อนค่ะ
اقترح سلم كان في يوم 24 من يونيو الجاري، وهذا الاقتراح لا زال حتى اللحظة لا يحقق وقفا كاملا للعدوان أو انسحابا شاملا للاحتلال من قطاع غزة، وبالتالي نحن قلنا وبكل وضوح وما زال هذا موقفنا، دون أن يتحقق ذلك كل ما يقدم من أوراق هو عبارة عن تضييع وقت وتوفير مدى زمني إضافي للاحتلال ليمارس الإبادة الجماعية ضد شعبنا، ومحاولة من الإدارة الأمريكية لإنقاذ نفسها.
มาดูอีกทีนะคะว่าข้อเสนอที่ทำเนียบขาวเสนอมามีอะไรบ้าง ก็จะมี3ระยะอย่างที่บอกนะคะเพื่อนำไปสู่การยุติสงครามอย่างถาวร โดยระยะแรกเนี่ยหยุดยิงสองฝ่ายต้องหยุดยิง6สัปดาห์แล้วก็อิสราเอลต้องถอนทหารออกจากพื้นที่ปฏิบัติการที่มีชาวปาเลสไตน์อยู่อย่างหนาแน่นอย่างเช่นทางตอนเหนือนะคะแล้วก็ทางตอนใต้ด้วยแล้วก็ต้องปล่อยให้รถบรรทุก ที่ขนเข้าของความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยเข้าไปฉนวนกาซาได้วันละ600คัน แล้วนอกเหนือจากนี้ก็จะมีเงื่อนไขที่อิสราเอลต้องปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะที่2นะคะก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนตัวประกันที่เป็นทหารแล้วก็เป็นผู้ชายหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะที่3นะคะระยะที่3ก็คือการฟื้นฟู ซึ่ง หลังจากผู้แทนของฮามาสออกมาแถลงข่าวนะคะว่า ไม่ชอบใจ สิ่งที่อิสราเอลส่งกลับมาแล้วก็ไม่คิดว่าการตกลงหยุดยิงจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนายกเนทันยาฮูก็ออกมาสวนทันทีนะคะแล้วก็บอกว่า ได้ประชุมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพ แล้วก็ระบุนะคะว่า ก็ไม่สนใจถ้าเกิดฮามาสจะไม่ทำข้อตกลงเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ การทำสงครามกวาดล้างกลุ่มฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาเนี่ยใกล้จะสิ้นสุดแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายกเนทันยาฮูพูดแบบนี้นะคะถ้าจำกันได้2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายกเนทันยาฮูเคยออกมาพูดแบบนี้ว่ากำลังจะ wrap up หรือว่ากำลังจะปิดจ็อบ กำลังจะปิดงานการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็พูดต่อมาบอกว่าพอปิดจ็อบกลุ่มฮามาสได้แล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำก็คือจะเคลื่อนทัพ มาที่ภาคเหนือของอิสราเอล ซึ่ง กำลังมีการ สู้รบอยู่กับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนนะคะ เมื่อคืนออกมาพูดอีกรอบหนึ่งว่าจะทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดกระแสข่าวนะคะว่าสงครามระหว่างเฮซบอลเลาะห์กับอิสราเอลจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ จะหลีกเลี่ยงได้หรือไม่นะคะเพราะว่าตลอด8เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดสงครามในฉนวนกาซาเนี่ย เฮซบอลเลาะห์กับอิสราเอลเนี่ย ยิงตอบโต้กันไปมาตลอดเวลา ยิงตอบโต้นะคะแต่ว่าไม่เคยมีการรุกล้ำข้ามแดนกัน เราเก็บสถิติมาให้ดูนะคะว่า8เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสองฝ่ายเนี่ยโจมตีกันไปแล้วกี่ครั้ง 7,400 ครั้งทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะคะ 7,400 ครั้งเฉลี่ยเนี่ยเดือนหนึ่งตอบโต้กันไปมาประมาณ 1,000 ครั้งซึ่งถือว่าเยอะมาก โดยเฮชบัลเลาะห์โจมตีพื้นที่ทางเหนืออิสราเอลไปแล้ว 1,258 ครั้งนี่ตัวเลขเป๊ะมากซึ่งจุดที่ถูกโจมตีมากที่สุดเนี่ยเคยโดนโจมตีซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง132 ครั้ง ส่วนเลบานอนซึ่งเป็นฐานที่มั่นของเฮชบัลเลาะห์ก็ถูกอิสราเอลถล่มกลับ กว่า 6,142 ครั้งนะคะซึ่งการโจมตีพื้นที่ชายแดนระหว่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้น มันทำให้เกิดแรงกดดัน ไปที่ รัฐบาลอิสราเอลเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลเนี่ยเป็นชุมชน ที่ค่อนข้างหนาแน่นนะคะก็มีคนอยู่ตามแนวชายแดนเยอะมากนะคะแล้วก็คนเหล่านั้นก็ต้องโยกย้ายถิ่นฐานออกมาทำให้เกิดความไม่พอใจ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยการโจมตีกันเนี่ยเป็นการโจมตีกันไปมา ไม่มีการพยายามที่จะข้ามแดนเข้ามารบกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ปรากฏว่า มีสัญญาณว่าทั้งคู่อาจจะมีการรบกันแบบเต็มรูปแบบมากขึ้นจุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่อ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากที่ IDF นะคะหรือว่ากองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอลเนี่ยโจมตีทางอากาศไปสังหารผู้นำระดับสูงคนสำคัญของกลุ่มเฮชบัลเลาะห์ ในเลบานอนทางตอนใต้คนนี้สำคัญมากสำคัญยังไงเป็นคนคอยวางแผนจัดการเรื่องต่างๆให้กับกลุ่มเฮชบัลเลาะห์นะคะเฮชบัลเลาะห์โกรธมากที่เสียผู้นำหรือว่าแกนนำคนนี้ไปในวันเดียวกันเนี่ยปรากฏว่ายิงจรวดซันโวเข้ามาฝั่งอิสราเอล200 ลูกนะ โดย หลังจากยิงจรวดซันโวมา200 ลูกวันถัดมาเนี่ยผู้นำของเฮชบัลเลาะห์ก็คือฮัสซันนัสอัลเราะห์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าถ้าอิสราเอลไม่หยุดเนี่ย ฮัชบัลเลาะห์ก็ไม่รีรอที่จะทำสงครามแล้วจะเป็นสงคราม ที่เต็มรูปแบบ แล้วก็จะโต้กลับด้วยทุกอย่างที่มีนะคะซึ่งก็ทำให้เกิดความกังวลเพราะว่าเฮชบัลเลาะห์ก็เป็น non-state actor หรือว่า ผู้เล่นที่ไม่ใช่รัฐที่มีขุมกำลังมีอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงนักรบ ที่เข้มแข็งมากที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลกนะคะโดย ก่อน หน้าที่จะมีการตอบโต้กันเนี่ยสิ่งที่เฮชบัลเลาะห์ทำ ก็คือการเร่นสงครามประสาทกับอิสราเอลด้วยนะคะมีการส่งโดรนเข้ามาทางตอนเหนือของอิสราเอลตอนเหนือของอิสราเอลเนี่ยจะมีเมืองสำคัญเมืองหนึ่งชื่อเมืองไฮฟา เป็นเมืองท่า ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของบริษัท ไฮเทคต่างๆของทั่วโลกนะคะมาตั้งฐานอยู่ที่นั่น เมืองนี้อยู่ห่างจากชายแดนเลบานอนแค่27กิโลเมตรปรากฏว่าเฮซบอลเลาะห์ส่งโดรนเข้ามาแล้วก็มาตรวจจับจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆตั้งแต่ ศูนย์ราฟาเอลนะคะซึ่งเป็นสถานที่ผลิตอากาศยานแล้วก็ระบบป้องกันน่านฟ้าของอิสราเอลมา เจาะเป้าสนามบินท่าเรือต่างๆทั้งท่าเรือทางการทหารแล้วก็ท่าเรืออิสราเอล คาดกันว่ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์ส่งโดรนมาโดรนที่ถูกส่งมาเนี่ยอาจจะเป็นซาเฮด101ซึ่งผลิตโดยอิหร่านหรือไม่ก็รุ่นฮุดฮุดวันนะคะซึ่งบินได้ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งคำถามสำคัญก็คือว่าฝ่าด่านระบบป้องกันภัยอากาศของอิสราเอลมาได้อย่างไรแต่นี่ ไม่มีการโจมตีนะคะเพราะว่า สิ่งที่เฮซบอลเลาะห์ทำเป็นเพียงการทำสงครามจิตวิทยาเท่านั้นนะคะ เป็นการส่งสัญญาณบอกไปที่อิสราเอลบอกว่าถ้าเกิดจะเจอกัน ก็ไม่กลัวนะคะแล้วก็เฮซบอลเลาะห์ก็มีศักยภาพในการที่จะเจาะเข้ามาในดินแดนของอิสราเอลได้ ซึ่งสัญญาณต่างๆเนี่ยมันคือนำไปสู่การเผชิญหน้า ถ้าไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบก็อาจจะเป็นสงครามที่หนักหนาสาหัสขึ้นระหว่างเฮซบอลเลาะห์กับอิสราเอลอีกหนึ่งสัญญาณเพิ่งจะออกมานะคะนั่นก็คือ เรื่องของการที่ อิหร่านได้ออกมาเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ถ้าเกิดอิสราเอลบุกเลบานอน อิสราเอลจะต้องเผชิญกับสงครามการทำลายล้างได้เลยนะคะอิหร่านก็เป็นพันธมิตรที่สำคัญของเฮซบอลเลาะห์ โดยสงครามทำลายล้างที่อิหร่านพูดถึงหมายความว่ายังไง ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านออกมาระบุว่าการทำลายล้างหมายถึงจะใช้ตัวเลือกทุกทางที่มีอยู่โดยเฉพาะการใช้กลุ่มติดอาวุธแล้วก็แนวร่วมต่อต้านทุกกลุ่มที่ตอนนี้อยู่ทั่วตะวันออกกลางโจมตีอิสราเอลแล้วก็ผลประโยชน์ของสหรัฐนะคะ หลังจากที่อิหร่านออกมาขู่ปรากฏว่าสหรัฐก็ต้องเตรียมรับมือนะคะวันนี้มีภาพนะคะสื่อสหรัฐรายงานว่าสหรัฐส่งเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก USS Wasp นะคะเข้ามาในน่านน้ำเมดิเตอร์เรเนียนแล้วนะคะซึ่งก็เป็นน่านน้ำที่ติดกับอิสราเอล ส่งมาทำไม สหรัฐบอกว่าส่งมาเพื่อพยายามป้องปรามนะคะ deter เพื่อไม่ให้ อิหร่านเข้ามาแทรกได้ถ้าเกิดการเผชิญหน้ากันมากขึ้นระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์นะคะก็คือมากันไว้ มาดูหลังให้นะคะไม่ให้อิหร่านมาตลบหลังเพราะว่าถ้าเกิดอิหร่านกระโดดเข้ามาก็จะลุกลามไปสู่สงครามที่ขยายวงกว้างมากขึ้นแต่ ไม่ใช่ครั้งแรกที่สหรัฐส่งเรือรบมาที่เมดิเตอร์เรเนียน ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเรือลำนี้เนี่ยต่างจากเรือสองลำที่ตอนนี้ประจำการอยู่ที่เมดิเตอร์เรเนียนเพราะว่าเรือที่ชื่อ USS Wasp เนี่ยเป็นเรือสำหรับป้องปรามซึ่งจะเป็นเรือที่มีความสามารถในการช่วยเหลืออพยพพลเรือนถ้าเกิดสงครามเต็มรูปแบบนะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่าสหรัฐก็เตรียมพร้อม ในการอพยพคนเหมือนกันเพราะว่าไม่แน่ใจว่าสงครามจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่โดยเรือลำนี้นะคะสามารถบรรทุกเครื่องบินรบ F-35 สำหรับการโจมตีในกรณีที่มีภัยคุกคามได้ด้วย เท่ากับว่าตอนนี้ที่เมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย มีเรือที่เป็นเรือธงของสหรัฐอยู่อย่างน้อย2ลำก่อนหน้านี้ที่ประจำการอยู่ก็คือ USS Dwight D. Eisenhower นะคะซึ่งตอนนี้กำลังมุ่งหน้ากลับสหรัฐแล้วก็มีการส่ง USS Theodore Roosevelt เข้ามาประจำการแทนนะคะนี่คือ เรื่องของการเตรียมพร้อมทางการทหารอีกหนึ่งสัญญาณสุดท้ายที่ชี้ว่าสถานการณ์ในเลบานอน ก็คือการเผชิญหน้าระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์เริ่มที่จะไม่ค่อยดีนะคะกลิ่นไม่ค่อยดีก็คือการที่หลายประเทศส่งคำเตือนถึงพลเมืองตัวเองที่อยู่ในเลบานอนเนี่ยให้รีบอพยพออกมาจากที่นั่นเราไปดูก่อนนะคะว่ามีชาติไหนบ้างที่เขามีการเตือนพลเมืองของตัวเอง ตอนนี้มี7ประเทศที่ประกาศให้พลเมืองของตัวเองออกจากเลบานอนก็คือซาอุดิอาระเบียออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์เยอรมนีแคนาดามาซิโดเนียเหนือแล้วก็คูเวต สถานทูตของประเทศเหล่านี้ใช้คำคล้ายๆกันใช้คำใหญ่ใช้คำแบบนี้ค่ะบอกว่าขอให้ ออกจากดินแดนเลบานอนทันทีหรือออกจากเลบานอนเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นอกเหนือจากจะขอให้ออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วเนี่ย ยังมีการขอความร่วมมือไม่ให้เดินทางไปที่เลบานอนถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะโดยระบุว่าสถานการณ์ที่นั่น แล้วก็ในสถานการณ์ในตะวันออกกลางกำลังตึงเครียดอย่างหนักนะคะ ปิดท้ายที่คำเตือนจากสหรัฐนะคะซึ่งก็ออกแถลงการเตือน ว่าได้รับแจ้งจากสายการบินระหว่างประเทศหลายสายการบินรวมถึงลุฟฮันซ่าให้ยกเลิกเที่ยวบินไปเบรุตจนถึง31กรกฎาคมแล้วก็พลเมืองสหรัฐเนี่ยควรจะตรวจสอบสถานะเที่ยวบินของตนแล้วก็วางแผนอื่นที่จะออกจากเลบานอนด้วยก็คือให้เตรียมแผนเผื่อไว้ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นนะคะแล้วก็ ใช้คำว่าสถานการณ์ในเลบานอนตอนนี้มีความไม่แน่นอนอย่างสูง เนื่องจากอิสราเอลกับเลบานอนอาจจะเปิดศึกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะนอกจากสหรัฐแล้วเนี่ยก็ยังมีสหราชอาณาจักรจอร์แดนไอร์แลนด์แล้วก็รัสเซียที่แถลงการเตือนไม่ให้คนของตัวเองเดินทางเข้าไปเลบานอนด้วยเช่นกันนะคะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดใน ตะวันออกกลางนะคะซึ่งตอนนี้ความสนใจก็แน่นอนอยู่ที่ ฉนวนกาซา การเผชิญหน้าการทำสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสนะคะยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดเราเห็นการประกาศจาก ผู้แทนหรือแกนนำของฮามาสเมื่อสักครู่นะคะว่าไม่สามารถที่จะทำข้อตกลงกับอิสราเอลได้อีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของชายแดนด้านเหนือของอิสราเอลซึ่งติดกับประเทศเลบานอนนะคะตอนนี้ สงครามหรือว่าการต่อสู้ระหว่างเฮซบอลเลาะห์และกองทัพอิสราเอลที่ดำเนินมากว่า8เดือน ยิงตอบโต้กันไปมา 8,000 ครั้ง มีแนวโน้มแล้วก็มีสัญญาณที่จะยกระดับกลายเป็นสงครามที่ดุเดือดแล้วก็เต็มรูปแบบมากขึ้นดูได้จากการเคลื่อน ทัพนะคะของ ทั้งสหรัฐรวมถึงการเตือนพลเมืองของหลายประเทศไม่ให้เดินทางไปที่นั่นรวมถึงอพยพออกมาโดยด่วนด้วยค่ะ